ครับสวัสดีครับผมร้านสุนามินะครับคันนี้เป็น Royal Enfield นะครับตัว 500 นะครับ โครงแดงนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับเป็นโครงแดงนะครับ มาทำเป็นตัวพ่วงข้างนะครับตัวนี้เป็นทรงของ Royal นะครับที่เราใส่นะสวยงามนะครับ อย่างสวยเลยนะครับ แล้วเราใส่คิ้วนะครับเพื่อที่จะให้มันดูมีแดงตัดนะครับ สวยงามเป็นสีนะครับคิ้วตัวนี้เป็นสีนะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับเป็นสีแล้วก็เคลือบนะครับอย่างสวยงามแข็งแรงนะครับ พื้นเป็นพื้นตีนไก่นะครับสติก อันนี้จะเป็นสแตนเลสนะครับ ฝาครอบเป็นสีเดียวกันกับรถนะครับฝาครอบโช้คนะครับฝาครอบ ดุมนะครับอย่างสวยงามมีระบบเบรกนะครับ ภายในนะครับเบาะอย่างสวยเลยนะครับ พื้นปุ่มนะครับมี คอนโซล USB นะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ มีที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ สวิตช์ปิดเปิดนี่คือสวิตช์ปิดเปิดสปอตไลท์นะครับด้านหน้านะฮะ สปอตไลท์ตัวนี้ก็เป็นสปอตไลท์ตัวที่เราซื้อมาใส่แบบ อย่างดีเลยนะครับสวยงามนะครับจะมีไฟหรี่ในตัวลองเปิดให้ดู นะครับเป็นนีออนนะครับสวยงามมากเลย นะฮะแล้วก็มีไฟแสงสว่างตรงกลางนะครับตรงนี้สว่างมากนะครับ ตัวนี้จะกินไฟเยอะหน่อยนะครับถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องเปิดถ้าวิ่งไกลๆแล้วก็สามารถเปิดได้นะครับรถมันชาร์จตลอดนะครับ ก็ ปิดสปอตไลท์ไว้แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจที่ไหน นะครับแล้วเราเวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจก็จะมีไฟหรี่อยู่แล้วนะครับอยู่ในตัวรถนะเห็นไหมครับตัวของล้อพ่วงนะครับมันจะอยู่กับบังโคลนนะครับ เป็นไฟเรือนะครับตัวนี้ที่เราซื้อมาใส่นะครับชัดเจนมากสว่างมากไฟเลี้ยวเนี่ย ไฟเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวออกด้วยนะครับ ไฟท้ายออกนะครับไฟเบรกครับ เห็นไหมครับกระพริบด้วยนะครับไฟเบรก ชัดเจนเลยนะฮะไม่อันตรายด้วยนะครับเตือนเลย โอเค สวยงามมากโครงแดงทั้งคันเลยนะครับ นี่เลยนะฮะสวยงาม ถอดง่ายนะครับถอดง่ายเพราะว่าทางร้านเราทำจุดถอดให้ง่ายๆเลยเป็นสลักนะครับดึงออกง่ายๆเลย4จุดนะครับ แล้วก็มีกุญแจแถมให้นะครับเป็นบางส่วนนะครับแล้วมีขาตั้งพ่วงนะครับ เพื่อที่จะถอดรถได้ถอดพ่วงออกจากตัวรถได้นะครับ เราลองหมุนนี่ นะ สวยงามมากเลยนะครับ อย่างเนียนเลยสีบอลนะครับ สีบอลตัดแดงนะครับ อันนี้รถคันนี้อยู่ที่ไหนนะ
สุราษฎร์หรือเปล่า
สุราษฎร์อ่ะ
น่าจะใช่ทางใต้
สุราษฎร์นะครับ ใช่ครับทะเบียนสุราษฎร์นะครับคันนี้ ก็มาเรื่อยๆนะครับทั่วประเทศนะครับมา เรื่อยๆนะครับมี ทางเหนือก็มีทางใต้ก็มีนะครับอีสานก็มีนะฮะ โอเคนะครับสวยงามมากถ้าสนใจยังไงก็ลองคุยกันนะครับผมร้านสุนามิ 087 085 4576 ช่างตั้ม สวัสดีครับ